สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ชวนชมรถสวยประวัติดีน่าใช้หนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ลองชมดูเลยนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่า Honda Civic เอฟ ดี นะครับ ตัวนี้ปี สองพันหก หนึ่งจุดแปด Auto VTEC Airbag เอ บี เอส น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส ประวัติดีมากนะครับ วิ่งมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลโดยประมาณนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไม่เคยชนหนักนะครับ ลองชมดูเลยนะครับว่าสวยถูกใจหรือเปล่าในสภาพที่สมบูรณ์ได้ขนาดนี้นะครับ มาชมภายนอกกันนะครับว่าจะเป็นแบบใดได้บ้างนะครับ ทรงสวยครับยังอยู่ในสภาพปกติ ใครเน้นหารุ่นนี้ไว้ใช้งาน ก็น่าจะเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับ สนใจรีบโทรเจรจานะครับ ราคา สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ ไปทดสอบทดลองขับได้นะครับ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เครดิตดีนะครับ จัดไปเลยครับ สี่พัน ห้าพัน ต่อเดือน ขึ้นอยู่กับความพร้อมนะครับ ไม่ต้องใช้เงินสดก็ได้นะครับ ในชั่วโมงนี้เก็บเงินสดไว้ก่อนใช้เครดิตก็ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ และนี่นะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆรุ่นนี้นะครับ ภายในสวยงามแบบนี้ สีสบายตาครับ ออกสีเทา ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ของ เอฟ ดี นางฟ้า หรือ Civic Club นะครับ มีคนที่ใช้งานอยู่จริง มาแบ่งปันประสบการณ์ การดูแล การซ่อมบำรุง ช่างที่ไหนเก่ง อู่ที่ไหนมีอะไรที่ไหนถูกๆ เข้าไปศึกษาได้นะครับ แม้กระทั่งใน YouTube นะครับ มีคนสอนแบบจับมือทำทุกขั้นตอนเลยนะครับ สำหรับ เอฟ ดี นางฟ้า ในยุคอินเทอร์เน็ตสมัยนี้นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากจะฝากไว้นะครับ เพราะว่าประวัติดีครับ และวิ่งน้อยขนาดนี้ ก็สมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในสวยใส น่าสนใจมากๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ถ้าคันนี้สนใจนะครับ รีบโทรเจรจานะครับ เพราะว่าสวยจริงๆ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบนะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการซื้อรถนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คันนี้หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก น็อตไม่ขยับไม่แกะฝากระโปรงเลยนะครับ ก็ลองชมดูก่อนนะครับ สภาพสวยๆอย่างนี้แหละครับ หายากครับ ถ้าสนใจและกำลังเล็งหารุ่นนี้ ต้องรีบเลยครับ มันสวยจริงๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมจริงๆครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอให้ทุกท่านได้รถสวยๆไว้ใช้นะครับ คันนี้สวยจริง